C'est tout ce que je veux. J'ai envie de prendre mon jeu. Viens vite, approche mon eye. Laisse-moi te reprendre les yeux. C'est tout ce que je veux. J'ai envie de prendre mon jeu. Et un cœur qui fait
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณเวทีกลางของโรงไฟฟ้าราชบุรีซึ่งจัดไว้สำหรับให้ เด็กๆได้ชมกันมีทั้งการแสดงไม่ใช่มายากลนะครับการแสดงบนเวทีมากมายทีเดียวมีทั้งนักร้องแต่วันปีนี้ไม่มีการประกวดใดๆทั้งสิ้นอยากให้เด็กทุกคนที่มาที่โรงไฟฟ้าราชบุรีได้รับของขวัญกลับไปแล้วอิ่มหนำสำราญแล้วพาดูบริเวณโรงไฟฟ้าว่ามีบรรยากาศหรือว่ามี location แบบไหนให้เด็กได้เข้าใจนะครับว่าโรงไฟฟ้าราชบุรีเป็นโรงไฟฟ้าที่ ปลอดมลพิษนะครับเดี๋ยวไปดูบนเวทีเลยนะครับว่าสนุกสนานขนาดไหนครับเชิญครับเชิญเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่บริเวณข้างๆเวทีนี้พอดีเจอ ประชาสัมพันธ์ของโรงไฟฟ้าราชบุรีคุณเขมชาติครับสวัสดีครับคุณเขมชาติครับวันนี้มีอะไรเด็ดๆที่มาให้เด็กๆชมบ้างครับบนเวทีครับ
ตั้งแต่เช้านะครับเรามีพิธีเปิดอย่างอลังการครับเราเอานาฏยะมวยไทยที่ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานของพระบรมโอรสาธิราชนะครับซึ่งเป็นลูกหลานของเราเองที่โรงเรียนวัดน้ำพุนะครับมาโชว์ในพิธีเปิดหลังจากนั้นครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนั้นก็เป็นมายากลนะครับจากนานาชาตินะครับเป็นมายากลที่เขาเรียกมายากลแบบ family สนุกด้วยนะครับแล้วก็จะเชิญคน เด็กๆขึ้นมาร่วมสนุกฮะ ครับหลังจากนั้นเนี่ยตอนเช้าเรามีละครเรื่องลูกหมูสามตัว เนื้อหาก็คือว่าจะทำให้เด็กเนี่ยให้คิดในเชิงบวกคิดดีแล้วสังคมจะมีสุขนะครับแล้วก็ การแสดงอีกชุดหนึ่งต่อจากนี้ก็จะเป็นเรื่องการแสดงของกายกรรมนะครับซึ่งเป็นกายกรรมจากฟิลิปปินส์นะครับและในวันนี้เนี่ยจะเห็นว่า หลายๆบูธที่มาจัดนิทรรศการในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นกรมการทหารช่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพลังงานจังหวัดราชบุรี โรงพยาบาล การไฟฟ้าฝ่ายผลิตมากันเยอะเลยครับ
ได้ข่าวว่าปีนี้ไม่มีการประกวดอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมครับ
ไม่มีครับให้เด็กเขาอิสระมีการแสดงออกปุ๊บให้รางวัลเลยนะครับนะครับครับผม
ตอนตอนนี้ใช้เวลาแสดงวันนี้ประมาณเลิกกี่โมงครับเริ่มกี่
เราเริ่มพิธีอย่างเป็นทางการคือเก้าโมงเลิกที่ประมาณ สิบสี่นาฬิกาคือบ่ายสองโมงครับโดยประมาณครับครับผม
ครับตอนนี้กำลังสนุกบนเวทีเลยนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับนี่แหละครับการแสดงบนเวทีที่ท่านประชาสัมพันธ์โรงไฟฟ้าราชบุรีนะครับคือคุณเขมชาตินะครับหรือว่าโรงไฟฟ้าพิกุลทองนะครับถ้าผมกล่าวผิด ก็จะมีสองโรงไฟฟ้านะครับมีโรงไฟฟ้าราชบุรีกับราชบุรีพาวเวอร์นะครับมีสองโรงไฟฟ้าซึ่งอยู่รวมกันในบริเวณบริเวณนี้นะครับซึ่งมีศักยภาพใหญ่มากเลยทำให้สามารถ สร้างกิจกรรมต่างๆในวันเด็กมาถึงสิบปีได้ครับเอ้าเดี๋ยวไปดู บูธต่างๆบ้างว่ามีอะไรไปฝากท่านผู้ชมครับไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธของ ชมรมคนรักฟันส่วนใหญ่เด็กเล็กๆก็จะมี เรื่องเกี่ยวกับฟันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นแมงกินฟันไม่ว่าจะเป็นฟันผุฟันโยกฟันย้าย หรือว่าจะเป็นการดัดฟันอะไรต่างๆนี่ก็ต้องรักษาสุขภาพฟันให้ดีนะวันนี้ทาง ชมรมคนรักฟันจังหวัดราชบุรีก็ได้นำบูธของชมรมคนรักฟันมาเดี๋ยวเข้าไปดูเลยข้างในว่าเขามีวิธีการจัดการใดๆวันนี้บ้างนะครับเชิญครับอ๋อท่านผู้ชมครับวันนี้โรงไฟฟ้าราชบุรีได้แจกแจกกระเป๋าให้ลุงจุกกับกับช่างภาพมาคนละใบนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนี่นะครับกระเป๋าที่โรงไฟฟ้าแจกให้เป็นกระเป๋า โรงไฟฟ้าราชบุรีโรงไฟฟ้าสะอาดนะครับแล้วก็แจกให้เด็กทุกคนที่มาวันนี้นะครับประมาณ เจ็ดพันกว่าคนเกือบหมื่นคนได้รับทุกคนเลยครับเดี๋ยวเข้าไปดูชมรมคนรักฟันก่อนครับ เอา สวัสดีครับโอ้โหวันนี้เราเจอ ชมรมคนรักฟันมากมายทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณหมอครับ วันนี้ ชมรมคนรักฟันของราชบุรีนี่เอาอะไรมานำเสนอเอา
มาพอดีเลยค่ะประธานชมรมอยู่ตรง
อ๋อประธานชมรมอยู่นี่พอดีเลยเอาถ่ายรูปทางนี้ดีกว่าครับรายการเก็บมาฝากจากลุงจุกครับวันนี้อ๋อพี่เกษมมาขนมมาให้แล้ว รับประทานเข้าไปนี่ไม่ไม่เกี่ยวกับฟันใช่ไหม
ไม่เกี่ยวอันนี้
มันของหวาน
ฟันนี้ฟันนี้เกินไวไม่เกินแล้ว
ครับผมวันนี้ดีใจครับที่เห็นคุณหมอ เอาชมรมคนรักฟันมาให้เด็กและมีวิธีการอะไรที่จะให้เด็กรักษาสุขภาพฟันฟันบ้างครับวันนี้ครับ
ปีปีนี้เราจะเป็นเกมให้ความรู้อะค่ะ แล้วก็มีโมเดลฟันนะคะ เพื่อเด็กจะได้รู้โครงสร้างของฟันด้วย มีการระบายสีนะคะ แล้วก็ให้เด็กกลับไปเลย แล้วก็แจกด้วยมีการตอบคำถามแล้วก็ให้รางวัลเด็กอะค่ะ
แล้วอย่างที่เด็กเนี่ยชอบเอาดัดฟันแล้วก็เอาเหล็กดัดใส่เข้าไปในฟันแล้วเป็นเอาแฟชั่นต่างๆเนี่ยคุณหมอมีวิธีการแนะนำให้เด็กว่าแบบนั้นแบบนี้มันดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างครับ
ถ้า เหล็กดัดฟันแฟชั่นตรงนั้นเนี่ยค่ะคงเป็นอันตรายตอนเรามีการรณรงค์แล้วก็มีการไปให้ความรู้ผ่านรายการทีวีแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้มาถอดเอาออกตามคลินิกถอดให้ฟรีเพราะว่าสาเหล็กที่จัดฟันแฟชั่นนะคะไม่ปลอดภัย ไม่ไม่แนะนำให้ทำถ้าถ้าอยากจัดฟันจริงๆแล้วมีความจำเป็นต้องจัดฟันเนี่ยแนะนำให้ไปที่คลินิกทันตกรรมนะคะขอที่มีทันตแพทย์ปริญญาก็จะมีการแนะนำที่ถูกต้อง
แล้วมีบัตรพิเศษไหมว่าเด็กไปทำทำฟันที่ร้านคุณหมอนี่จะลดลดครึ่งราคา <laughs> มีมีตั๋วเด็ก
อ๋อไม่เป็นสมาชิกแล้วเดี๋ยวเลยลด
มีตั๋วเด็กไหมครับ
เราเรามีพิเศษสำหรับสมาชิกตลอดชีพนะคะให้ให้ไปทำฟันตามคลินิกในจังหวัดราชบุรีที่ร่วมโครงการกับเราก็สามารถลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอุดฟันถอนฟันขุยน้ำลายสามคนต่อครอบครัวแต่ให้ระยะเวลาการรักษาหนึ่งปีนะคะ ให้รีบใช้สิทธิ์เพราะว่ารักษาเรียบร้อยเนี่ยก็จะได้ปลอดภัยและดูแลเองได้ง่ายแล้วก็คุ้มค่าเพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอรวมหลายๆครั้งเนี่ยเกินกว่าค่าสมาชิกที่เราเก็บอีกเพราะว่าค่าสมาชิกตลอดชีพทั้งครอบครัวเนี่ยแค่สามร้อยบาทตลอดชีพเลยนะคะเพราะตอนนี้ชมรมเราก็เกิดมาได้สิบสองปีแล้วนะคะถ้าใครเป็นตั้งแต่สมัยแรกๆนี่ก็เกินคุ้มแล้วค่ะถือว่าฟรีเลยค่ะ
ครับเนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ยถ้าใครมีลูกหลานที่สุขภาพฟันไม่ดีนะฟันเป็นส่วนสำคัญนะเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งซึ่งต้องเคี้ยวอาหารเข้าไปผ่านกระเพาะผ่านลำไส้ถ้าเคี้ยวไม่แหลกกระเพาะย่อยไม่ทันส่งไปลำไส้แล้วลำไส้บอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวมาถามท่านประธานชมรมคนรักฟันบ้างนะครับว่าท่านมีอะไรที่ฝากบอกกับท่านผู้ชมบ้างครับ
ในเรื่องของวิชาการทางแพทย์เนี่ยนะคุณหมอก็ให้ไปแล้วนี่ผมเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยผมมาจากสื่อมวลชนแต่มาอยู่ตรงนี้สื่อมวลชนเนี่ยไม่ได้รู้อะไรทุกเรื่องแต่มันก็จำเป็นจะต้องรู้นะฮะเราเมื่อรู้เราก็จะได้ถ่ายทอดที่เรามาเห็นวันนี้ที่มาออกออกหน่วยวันนี้นะนอกจากมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบายสีที่ไหนผุที่ไหนไม่ผุแล้วสิ่งที่ ตัวตัวเองผลิตผลงานมาแล้วเนี่ยคุณหมอก็ให้ไปเลยทีนี้กลับมาตรงในส่วนหนึ่งที่เรามีมาร่วมวันเด็กวันนี้ปีนี้เป็นปีที่สามในนามชมรมของรักฟันจังหวัดราชบุรีเนี่ยเรามองว่าหน่วยงานที่นี่เป็นที่รวมคนมหาศาล มีคนมาร่วมงานวันเด็กเป็นหมื่น โดยรอบโรงไฟฟ้าเนี่ยนะนั้นก็หลากหลายมากแล้วเราก็มีโอกาสได้รับเกียรติจากโรงไฟฟ้าเนี่ยให้มาออกบูธเราก็ใช้โอกาสตรงนี้แนะนำโดยการทันตแพทย์ก็ตามโดยสื่อมวลชนก็ตามให้ เด็กที่มาร่วมงานวันนี้ได้รับความรู้ซึ่งความรู้ที่ได้เป็นความรู้ที่เป็นหลักการ ในพิธีปฏิบัติที่ถูกตามที่ถูกขั้นตอนแล้วก็อย่าลืมนะบอกลุงจุกไปด้วยอย่าลืมไปเป็นสมาชิกชมรมคนรักฟัน
ครับ
ตลอดชีพ เป็นคนเดียวเนี่ยใช้สิทธิ์ได้สามคนในครอบครัว สิบเปอร์เซ็นต์ มองดูว่านิดเดียวแต่ว่าตลอดดูแลฟันทั้งตลอดทั้งปีอย่างที่คุณหมอบอกไปแล้วเนี่ยเกินคุ้มเราไม่ได้มุ่งถึงว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มเราต้องการนะผลประโยชน์กลับไปสู่สังคมมากกว่าครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณคุณหมอขอบคุณท่านประธานครับครับนี่แหละครับชมรมคนรักฟันนะครับ
ขอบคุณครับ
ท่านประธานไม่ทราบหรอกครับลุงจุกนี่เป็นสมาชิกชมรมคนรักฟันตลอดชีพไปแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้ได้ขนม อร่อยอร่อยไปโอ้โห กินแล้วฟันผุหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย เอ้าเดี๋ยวไปดูบูธอื่นกันต่อดีกว่าครับท่านผู้ชมครับไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาชม บ้านลมหรือว่าบ้านลื่นนะครับบ้านลื่นสมัยนี้ก็มีบ้านลมบ้านลื่น แล้วก็สมัยก่อนนั้นก็ยังมีม้าลื่นนะครับม้าลื่นมันรู้รู้สึกว่ามันจะเล็กไปเล่นได้ ทีละคนนะครับตอนนี้มี บ้านลมบ้านลื่นก็สามารถเล่นได้ทีละหลายๆคนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเราก็ชอบเล่นไอ้พวกนี้ บ้านลุงจุกนี่อยู่ติดกับแม่น้ำนะครับแล้วชอบเล่นลื่นก็มีขี้โคลนอะไรก็ไหลลงไปบางทีหอยบาดก้นก็มีนะครับสมัยเด็กๆแต่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการก็มีบ้านลมบ้านลื่นทำให้เด็กๆได้ชอบแล้ววันนี้ก็มีการเล่นฟรีนะครับมากมายทีเดียวเหมือนเรานะครับชอบเล่นลื่นๆลงไปขึ้นที่สูงแล้วถลายลงมาเนี่ยชอบจริงๆเดี๋ยวเข้าไปชมดูนะครับว่าตอนนี้มีเด็กๆสนใจบ้านลมบ้านลื่นมากน้อยขนาดไหนไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับรายการเก็บมาฝากจากลุงจุกวันนี้ก็คงจะต้องหมดเวลาแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นรายการที่เราให้ท่านผู้ชมได้มาชมภาพบรรยากาศในโรงไฟฟ้าราชบุรีซึ่งมีเด็กๆประมาณ เจ็ดแปดพัน ถึงหมื่นคนนะครับถึงหมื่นคนในวันนี้โรงไฟฟ้าราชบุรีจัดได้อย่างยิ่งใหญ่มาเป็นปีที่สิบแล้วนะครับ ช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมรายการเก็บมาฝากจากลุงจุกจะนำท่านผู้ชมไปชมกิจกรรมอะไรเด็ดๆดีๆในราชบุรีหรือว่าต่างจังหวัดหรือว่าอาจจะเป็นต่างประเทศนะครับชมทาง Huachang Cable BroadBand ได้อย่างสนุกสนานเลยนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
C'est tout ce que je veux. J'ai envie de prendre mon jeu. Viens vite avant que je m'en aille. Laisse-moi te prendre les yeux. C'est tout ce que je veux. J'ai envie de prendre mon jeu. Et mon cœur qui fait boum.